สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับทำไปเรื่อยสตอรี่วันนี้ก็ เป็น สวนป่ามะขามนะครับ นี่เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับ วันตอนนี้ก็คือปล่อยเขาเริ่ม แตก กิ่ง ก้านสาขาออกมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวก็มากระชับพุ่มหน่อยครับให้เขาเป็นรูปเป็นทรงนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะ ผมสร้างไว้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อันนี้11ต้นนะครับ กระถางนี้11ต้น หน้าไม้เหรอครับว่าหน้าไม้เนี่ยได้ทั้งสองหน้านะครับนี่ ฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ครับ หน้าไม้ได้ทั้งสองด้านเลย จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าฝน โตเร็วครับ อันนี้เดี๋ยวมากระชับกิ่งกันหน่อย สำหรับที่ใครที่เป็นมือใหม่ที่ยังไม่ได้เล่นนะครับลองหัดเล่นดูนะครับมะขามสวนป่าก็คือ ทำง่ายนะครับ ส่วนมากที่เคยได้ยินนิยมมานะครับเขาจะทำให้มันเป็นเลขคี่นะครับ7 9 11เขาจะไม่ทำอันนี้ผมเข้าลวดไว้ แล้วเนี่ยอมลวดนะครับ เขาอมลวดก็แสดงว่าเขาจะเดินเติบโตได้ดีนะครับเนี่ยโคน อ้วนไปแล้วโคนป่องมาแล้ว จริงๆต้องพันขึ้นสูงกว่านี้เดี๋ยวให้เขา balance ค่อยพันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็สวนป่านะครับก็จะเป็นถ้าเป็นป่าธรรมชาติก็มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ คือต้นแม่ก็จะเป็นใหญ่หนึ่ง ใหญ่นิดนึง ต้นแม่ ก็จะใหญ่นิดนึง ส่วนต้นเล็กก็จะเป็นรูปทรงมา อันนี้ก็จะมีรากมี รู้สึกว่าพอเมล็ดชุดนี้ผมเด็ดรากแก้วนะครับเอามือเด็ดรากแก้วแล้วก็ปลูกลงต่อเลยนะครับ ปลูกไว้นะครับอันนี้ไม่ได้ผ่ารากนะชุดนี้ไม่ได้ผ่าราก อันนี้เดี๋ยวก็ ปลูกไว้เดี๋ยวรากเขาขึ้นมาเองนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะกระชับ กิ่งเข้าไปหน่อยกระชับพุ่ม กระชับ พุ่มออกเยอะ นะครับ กระชับเข้าไปเพื่อจะให้เขาแตกกิ่ง ให้หนาขึ้นนะครับ บางกิ่งผมก็ยังเข้าลวดไว้อยู่นะครับ กิ่งไหนที่อมลวดแล้วก็คลายลวด อันนี้ก็ เดี๋ยวผมตัด ชับเข้าไปเดี๋ยวรอให้เขาแตกใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนกิ่งไหนที่ติดตามโคนนะครับ เราจะตัดออกเลยนะครับ ตัดริดออกให้เขาไม่หนาจนเกินไป เดี๋ยวไม่ได้รับแสงนะครับพอเขาไม่ได้รับแสงแล้วก็ ไม่ได้รับแสงก็จะทิ้งกิ่งไปนะครับ ซุ่มเริ่มหนา
ไปตลาดค่ะไปตลาดทอง ทีไม่มาเหรอ อ๋อ ยืนมองเดสอยู่ที่มาค่ะ อ๋อได้ไงขึ้นลงขึ้นลง
<laughs> ตรงนี้ก็จะรอเขาแตกพุ่มออกมาอีกนะครับ แตกพุ่มออกมาก็จะมารับกับข้างล่างนะครับ ส่วนข้างล่าง ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมรอให้กิ่งใหญ่นิดนึง แล้วก็ค่อยตัดออกไล่ออกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การมองของมะขามนะครับ มะขามสวนป่าเนี่ยเขาเวลาวางลำต้นจะให้มองให้มันทะลุนะครับ จะไม่ให้ซ้อนเรียงกันนะครับ ทะลุ ระหว่างช่อง ประมาณนี้นะครับ คือจะทะลุเราจะมอง ให้มีช่องว่าง จะไม่ผูกให้มันเป็นแถวตรงนะครับ ประมาณนี้จะมองให้มันเป็นมุมลึกเข้าไปนะครับ ไม้ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ผมเอาโขดหินใส่ไว้นะครับ โขดหินตัวนี้ใส่ไว้นานแล้ว นี่เป็นหินฟองน้ำก็รู้สึกว่าเขาจะ ขึ้นตะไคร่น้ำขึ้นอะไรก็ดูเก่าแก่ดีนะครับ เป็นโขดหิน ก็จะกระชับไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนกิ่งด้านล่างเดี๋ยวผมมาดูนะครับ ถ้าส่วนอัน ไหนที่มันเยอะ ผมก็จะตัดออก ให้มันเป็นทรงขึ้นด้านบนมากกว่า ให้มีเป็นบางกิ่งนะครับ ให้มีเป็นบางกิ่ง ให้เปิดโล่งให้เห็น ประมาณนี้นะครับ ลองเอามาทำกันดูนะครับผมเอามะขามเพาะเมล็ด คือถ้าเรา ชำไว้แล้ว ชำเขางอกขึ้นแล้วก็เด็ด ตรงรากแก้วออกได้เลยครับรากแก้วแล้วปักชำไปเลย แล้วเขาจะขึ้นรากออกมาสวยเองนะครับ อันนี้ก็เริ่มอมร่วนแล้ว เริ่มอมรวดก็แสดงว่าเขาเจริญเติบโต อ้วนขึ้นแล้ว ก็คลาย แล้วก็เข้าใหม่นะครับอันนี้ก็คือ สำหรับ จะทำให้ลำต้นให้ดูอ้วนขึ้นนะครับ ทำให้ลำต้นอ้วนขึ้น ส่วนมากลวดก็จะมีแค่ต้นแม่นะครับที่ต้นแม่ที่ยังมีเยอะอยู่เพราะว่า เขาตอนนี้ก็ยังกำลังดัดให้เป็นรูปทรงขึ้นมา ต่อไปก็รอกิ่ง พวกนี้ออกมานะครับก็จะครบ ก็จะหนาขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับทำง่ายครับมะขามสวนป่า ลองหัดทำไซส์เล็กๆดูก่อนนะครับอันนี้ไม้ก็ตั้งแต่ผมเริ่มหัดทำนะครับประมาณ2 ปีกว่านะครับ อันนี้ชุดแรกเลยนะครับชุดแรกที่หัดทำเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทำไปเรื่อยสตอรี่ขอบคุณมากครับ